มีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นรอบตัวคุณที่คุณรู้สึกได้แต่อธิบายไม่ออกบางทีอาจเป็นความเหนื่อยล้าที่ไม่หายแม้จะนอนหลับทั้งคืนแล้วหรือความตึงเครียดในอากาศเมื่อคุณเข้าไปในสถานที่บางแห่งอาจเป็นวิธีที่คนบางคนเริ่มแสดงอาการแปลกๆเมื่ออยู่ใกล้คุณเหมือนกับว่ามีอะไรในตัวพวกเขาถูกกระตุ้นเพียงเพราะคุณอยู่ที่นั่น คุณไม่ได้จินตนาการคุณไม่ได้ระแวงสงสัยและคุณแน่นอนว่าไม่ได้เสียสติสิ่งที่คุณกำลังประสบมีชื่อเรียกว่าสงครามวิญญาณและมีเหตุผลเฉพาะเจาะจงมากว่าทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดขึ้นในชีวิตของคุณเดี๋ยวนี้ ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาคุณอาจสังเกตเห็นรูปแบบแปลกๆปัญหาที่เกิดขึ้นจากความว่างเปล่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เสียโดยไม่มีเหตุผลความฝันที่รบกวนใจที่ทำให้คุณตื่นในเวลาเดียวกันของกลางคืนความขัดแย้งที่เริ่มต้นโดยไม่มีเหตุผลที่ชัดเจนคนที่หลีกห่างจากคุณโดยไม่มีเหตุผลที่ชัดเจนความรู้สึกที่คงเส้นคงวาว่ามีบางสิ่งพยายามที่จะทำลายคุณ แต่นี่คือสิ่งที่พวกเขาไม่ต้องการให้คุณรู้การโจมตีทั้งหมดนี้ล้มเหลวการเสกสรรที่โยนใส่คุณกลับมาว่างเปล่าคำพูดทุกคำที่พูดต่อต้านชะตากรรมของคุณหมดพลังพิธีกรรมทุกอย่างที่ทำเพื่อทำร้ายคุณละลายไปในอากาศเหมือนควัน ทำไมเพราะคุณแบกสิ่งที่พลังมืดแต่ต้องไม่ได้คุณถูกปิดผนึกคุณถูกรักษาคุณถูกเลือก พระคัมภีร์บอกเราในอิสยาห์ 54:17 อาวุธทุกอย่างที่ตีขึ้นเพื่อต่อสู้กับเจ้าจะไม่เจริญและลิ้นทุกลิ้นที่ลุกขึ้นต่อสู้กับเจ้าในการพิพากษา เจ้าจะกล่าวโทษมัน นี่คือมรดกของผู้รับใช้ของพระเจ้าและความชอบธรรมของพวกเขาจากเรา พระเจ้าตรัสดังนี้นี่ไม่ใช่แค่ข้อพระคัมภีร์ที่สวยงามสำหรับจดจำนี่คือคำสัญญาที่แท้จริงที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิตของคุณในขณะนี้ คุณอยากรู้ไหมว่าทำไมคุณถึงถูกโจมตี เพราะคุณกระบวนการปรากฏตัวของคุณทำให้คนที่อยู่ในความมืดรู้สึกไม่สบายการเรียกของคุณคุกคามคนที่สร้างอาณาจักรบนพื้นฐานของการโกหกแสงสว่างของคุณเปิดเผยสิ่งที่คนอื่นต้องการเก็บซ่อนแม้เมื่อคุณไม่ทำอะไรแม้เมื่อคุณเงียบแม้เมื่อคุณแค่ดำรงอยู่สิ่งในตัวคุณก็ทำลายความสมดุลของระบบวิญญาณที่ทนความจริงไม่ได้ พวกเขาพยายามทำให้คุณเหนื่อยล้าล้มเหลวพวกเขาพยายามทำให้คุณสับสนล้มเหลวพวกเขาพยายามแยกคุณล้มเหลวพวกเขาพยายามทำลายความเชื่อของคุณล้มเหลวพวกเขาพยายามทำลายความสัมพันธ์ของคุณล้มเหลวพวกเขาพยายามทำลายสุขภาพของคุณล้มเหลวพวกเขาพยายามปิดกั้นโอกาสของคุณล้มเหลว คุณรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ทุกสิ่งที่ถูกส่งมาต่อต้านคุณกำลังกลับไปหาผู้ที่ส่งมาพระคัมภีร์กล่าวในสุภาษิต 26:27 ผู้ขุดหลุมจะตกลงไปในหลุมนั้นและผู้ที่ค้นหินจะให้หินนั้นกลับมาใส่ตนความยุติธรรมของพระเจ้าไม่ล้มเหลวสิ่งที่หว่านต่อต้านคุณกำลังถูกเก็บเกี่ยวโดยผู้ที่หว่าน คุณต้องเข้าใจสัญญาณว่าคุณกำลังถูกโจมตีทางวิญญาณประการแรกความเหนื่อยล้าอย่างมากที่ไม่มีคำอธิบายทางการแพทย์ผลตรวจของคุณปกติแต่คุณรู้สึกหมดแรงเหมือนแบกหินมาทั้งวันประการที่2ปัญหาทางเทคนิคที่อธิบายไม่ได้โทรศัพท์ของคุณค้างคอมพิวเตอร์ของคุณเสียเครื่องใช้หยุดทำงานเมื่อคุณอยู่ใกล้ประการที่3ความฝันที่รบกวนใจระหว่างตี 2ถึงตี 4นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนี่เป็นเวลาที่ม่านระหว่างโลกวิญญาณและโลกกายภาพบางที่สุด ประการที่ 4 คนทำตัวแปลกๆรอบตัวคุณบางคนก้าวร้าวโดยไม่มีเหตุผลคนอื่นรู้สึกไม่สบายใจเมื่ออยู่ใกล้คุณบางคนเริ่มนินทาคุณลับหลังประการที่ 5 การแยกโดยบังคับคำเชิญหยุดมาเพื่อนเพื่อนหลีกห่างคุณรู้สึกเหมือนถูกแยกออกจากวงสังคมของคุณอย่างค่อยเป็นค่อยไป ประการที่ 6 ของใช้แตกโดยไม่มีคำอธิบายแก้วจานของประดับแตกเองหรือแตกด้วยการสัมผัสเพียงเล็กน้อยประการที่ 7 ปัญหาทางการเงินที่เกิดขึ้นจากความว่างเปล่าค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดการชำระเงินล่าช้าโอกาสที่ดูเหมือนแน่นอนแต่พังทลายในนาทีสุดท้าย แต่นี่คือสิ่งที่คุณต้องรู้สัญชาตญาณทางวิญญาณของคุณคมกว่าที่เคยเสียงภายในที่เตือนคุณเกี่ยวกับคนบางคนความรู้สึกไม่สบายที่คุณรู้สึกในสภาพแวดล้อมบางอย่างความรู้สึกว่ามีอะไรไม่ถูกต้องแม้เมื่อทุกอย่างดูปกติบนพื้นผิวนี่ไม่ใช่ความหวาดระแวงนี่คือการแยกแยะทางพระเจ้า พระเจ้าให้ความไวทางวิญญาณนี้แก่คุณเพราะคุณต้องการมันคุณกำลังทำงานในระดับที่ลึกซึ้งกว่าตอนนี้คุณสามารถรู้สึกถึงพลังของคนก่อนที่พวกเขาจะพูดคุณสามารถแยกแยะเจตนาเบื้องหลังรอยยิ้มปลอมคุณสามารถรู้ได้เมื่อมีคนพยายามจัดการจิตใจหรืออารมณ์ของคุณ นี่คือหนึ่งในเครื่องหมายของผู้ถูกเลือกความสามารถในการมองเห็นเกินผิวเผินคุณไม่ถูกหลอกด้วยรูปลักษณ์อีกต่อไปคุณไม่ซื้อคำพูดสวยงามที่ไม่มีเนื้อหาสาระอีกต่อไปคุณไม่รู้สึกประทับใจกับคนที่ใช้ความเป็นวิญญาณเป็นหน้ากากเพื่อซ่อนเจตนาที่แท้จริงของพวกเขาอีกต่อไป หากคุณติดตามมาถึงจุดนี้ให้เขียนได้รับการปกป้องในความคิดเห็นฉันต้องรู้ว่ามีคนกี่คนที่เข้าใจจริงๆในสิ่งที่เกิดขึ้นทางวิญญาณในขณะนี้ ตอนนี้ฉันจะสอนคุณว่าคุณสามารถปกป้องตัวเองและเสริมสร้างการป้องกันทางวิญญาณได้อย่างไรประการแรกสุขอนามัยทางวิญญาณรายวันสิ่งนี้รวมถึงการอธิษฐานตอนเช้าการสรรเสริญการอดอาหารไม่จำเป็นและช่วงเวลาแห่งความเงียบกับพระเจ้าประการที่2สภาพแวดล้อมที่ศักดิ์สิทธิ์ทำความสะอาดบ้านของคุณทั้งทางกายภาพและทางวิญญาณโยนสิ่งของที่มีพลังงานลบทิ้งไปใช้พระคัมภีร์เป็นพื้นฐานสำหรับการศึกษาทางวิญญาณทั้งหมดของคุณ ประการที่3ความระมัดระวังในความสัมพันธ์ไม่ใช่ทุกคนที่ควรเข้าถึงจิตวิญญาณของคุณไม่ใช่ทุกคนที่เข้าใกล้จะมีเจตนาดีไม่ใช่ทุกคำเชิญที่ควรยอมรับไม่ใช่ทุกการสนทนาที่ควรดำเนินต่อคุณต้องเลือกสรรเกี่ยวกับว่าใครสามารถเข้าสู่วงในสนิทของคุณ ประการที่4การเฝ้าระวังทางวิญญาณอธิษฐานทุกวันเฝ้าระวังความคิดและอารมณ์ของคุณอย่าให้ความโกรธความขมขื่นหรือความไม่พอใจฝังรากในใจของคุณอารมณ์เหล่านี้เป็นประตูที่เปิดสำหรับการโจมตีทางวิญญาณประการที่5ความสันโดษอันศักดิ์สิทธิ์การอยู่ตัวคนเดียวกับพระเจ้าไม่ใช่การลงโทษแต่เป็นการปกป้องไม่ใช่การแยกตัวแต่เป็นการเตรียมพร้อม คุณถูกขัดเกลาด้วยไฟการโจมตีทุกครั้งที่ไม่ได้ทำลายคุณทำให้คุณสมบูรณ์ขึ้นเหมือนดาวิดเมื่อถูกซาอูลไล่ล่าเหมือนโยบเมื่อสูญเสียทุกอย่างและยังคงซื่อสัตย์เหมือนโมเสสเมื่อถูกคนของตัวเองปฏิเสธคุณถูกหลอมในความทุกข์ทรมานเพื่อแบกอำนาจทางวิญญาณ สิ่งที่คุณผ่านมาทำให้คุณมีคุณสมบัติสำหรับสิ่งที่คุณจะได้รับน้ำตาของคุณรดน้ำพื้นดินที่ปาฏิหาริย์ของคุณจะเบ่งบานความอดทนของคุณในช่วงความมืดเตรียมคุณให้ส่องแสงในความสว่างความซื่อสัตย์ของคุณเมื่อไม่มีใครเห็นทำให้คุณมีคุณสมบัติที่จะถูกใช้งานเมื่อทุกคนกำลังมอง พวกเขาพยายามทำลายคุณเพื่อป้องกันคุณจากการค้นพบว่าคุณเป็นใครจริงๆพวกเขาพยายามทำให้คุณสับสนเพื่อป้องกันคุณจากการทำสิ่งที่คุณมาทำที่นี่พวกเขาพยายามแยกคุณเพื่อป้องกันคุณจากการพบคนที่ต้องการแสงสว่างของคุณพวกเขาพยายามทำให้คุณเงียบเพื่อป้องกันคุณจากการพูดความจริงที่พวกเขาไม่ต้องการให้เปิดเผย แต่พระเจ้าอนุญาตให้คุณผ่านทุกสิ่งนี้เพื่อให้คุณมีความเข้าใจที่ไม่สามารถสอนได้ในหนังสือภูมิปัญญาที่ซื้อด้วยเงินไม่ได้อำนาจที่ไม่สามารถถูกตั้งคำถามโดยคนที่ไม่ได้จ่ายราคาที่คุณจ่าย ตอนนี้คุณสามารถระบุวิญญาณชั่วที่ปลอมตัวเป็นทูตสวรรค์แห่งความสว่างคุณสามารถแยกแยะระหว่างคำที่มาจากพระเจ้าและคำที่มาจากเนื้อหนังคุณสามารถรู้ได้เมื่อมีคนพยายามใช้ความเป็นวิญญาณเพื่อจัดการหรือควบคุมคุณ นี่คือความแตกต่างระหว่างคุณและคนที่โจมตีคุณพวกเขาทำงานบนพื้นผิวคุณทำงานในความลึกพวกเขาขึ้นอยู่กับเทคนิคและการจัดการคุณมีการเจิมที่แท้จริงพวกเขาต้องการผู้ชมเพื่อให้รู้สึกสำคัญคุณมีอำนาจแม้เมื่อคุณอยู่คนเดียว เวลาซ่อนตัวสิ้นสุดลงแล้วเวลาลดตัวลงสิ้นสุดลงแล้วเวลาขอโทษที่แตกต่างสิ้นสุดลงแล้วเวลาพยายามใส่ตัวเข้าไปในแม่แบบที่ไม่ได้ทำมาสำหรับคุณสิ้นสุดลงแล้วคุณไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อเป็นปกติคุณถูกสร้างมาเพื่อเป็นพิเศษ การเดินทางของคุณมาถึงจุดนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุความเจ็บปวดทุกอย่างที่คุณรู้สึกการทรยศทุกครั้งที่คุณทนทุกๆครั้งที่คุณถูกเข้าใจผิดทุกช่วงเวลาที่คุณตั้งคำถามว่าคุ้มค่าที่จะดำเนินต่อไปหรือไม่ทุกอย่างนี้เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเตรียมพร้อมของคุณ ตอนนี้คุณพร้อมที่จะทำงานในระดับที่แท้จริงของคุณพร้อมที่จะแสดงพรสวรรค์ที่ถูกปลูกในคุณตั้งแต่เกิดพร้อมที่จะทำตามจุดประสงค์ที่พาคุณมาสู่โลกพร้อมที่จะส่งผลกระทบต่อชีวิตในแบบที่คุณรู้เสมอว่าเป็นไปได้ ฉันต้องการให้คุณเข้าใจสิ่งหนึ่งคุณไม่ใช่เหยื่อของสถานการณ์คุณเป็นผู้ชนะโดยการกำหนดของพระเจ้าคุณไม่ใช่ผลิตผลของสภาพแวดล้อมคุณถูกส่งมาเพื่อเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมของคุณคุณไม่ใช่ผลลัพธ์ของประสบการณ์คุณเป็นผู้เขียนเรื่องราวใหม่ นี่คือเหตุผลที่ชมรมสมาชิกของเราที่นี่บน YouTube จึงสำคัญมากคุณค่าของการมีส่วนร่วมของคุณในฐานะสมาชิกยังช่วยให้เราสามารถสร้างเนื้อหาฟรีที่มีคุณภาพสำหรับทุกคนต่อไปทำภารกิจของเราในการยกระดับจิตสำนึกรวมนี่เป็นวิธีการสนับสนุนงานนี้ในขณะที่เจาะลึกการเดินทางของคุณเองที่นั่นคุณจะได้เข้าถึงวิดีโอเฉพาะที่จะช่วยให้คุณพัฒนาอำนาจทางวิญญาณที่กำลังตื่นขึ้นในตัวคุณมากขึ้นลิงก์อยู่ในรายละเอียดและในความคิดเห็นแรกที่ปักหมุดไว้ คนที่พยายามทำลายคุณจะได้ดูการขึ้นสู่ความยิ่งใหญ่ของคุณพวกเขาจะเห็นคุณเจริญรุ่งเรืองในสถานที่ที่พวกเขาบอกว่าคุณจะล้มเหลวพวกเขาจะเห็นคุณได้รับเกียรติจากคนเดียวกันที่พวกเขาพยายามหันมาต่อต้านคุณพวกเขาจะเห็นคุณส่องแสงด้วยแสงเดียวกันที่พวกเขาพยายามดับนี่ไม่ใช่การแก้แค้นนี่คือความยุติธรรมนี่ไม่ใช่งานของคุณนี่คืองานของพระเจ้าคุณไม่ต้องพยายามพิสูจน์อะไรให้ใครฟังคุณเพียงแค่ต้องยังคงซื่อสัตย์ต่อการเรียกของคุณและพระเจ้าจะดูแลการแก้แค้นให้คุณ เยเรมีย์ 1:5 กล่าวว่าก่อนที่เราจะปั้นเจ้าในครรภ์เราก็รู้จักเจ้าแล้วและก่อนที่เจ้าจะออกจากครรภ์มารดาเราก็แยกตั้งเจ้าไว้และตั้งเจ้าให้เป็นผู้พยากรณ์แก่บรรดาประชาชาติคุณถูกรู้จักก่อนเกิดคุณถูกแยกตั้งก่อนหายใจคุณถูกส่งมาพร้อมกับภารกิจเฉพาะที่ไม่มีใครนอกจากคุณสามารถทำได้ นี่คือเหตุผลที่คุณรู้สึกแตกต่างนี่คือเหตุผลที่คุณไม่ยอมรับความธรรมดานี่คือเหตุผลที่คุณตั้งคำถามกับระบบที่คนอื่นยอมรับโดยไม่คิดนี่คือเหตุผลที่คุณรู้สึกถึงไฟภายในที่อธิบายไม่ได้นี่คือเหตุผลที่คุณมีความฝันและนิมิตที่ดูใหญ่กว่าความเป็นจริงในปัจจุบันของคุณ คุณไม่ได้บ้าคุณเป็นคนมีวิสัยทัศน์คุณไม่ได้มีปัญหาคุณเป็นคนพยากรณ์คุณไม่ได้ยากที่จะเข้าใจคุณลึกซึ้งเกินไปสำหรับจิตใจที่ตื้นเขินคุณไม่ได้ซับซ้อนคุณมีความซับซ้อนเพราะคุณถูกสร้างมาเพื่อแก้ปัญหาที่ซับซ้อน ความไวของคุณไม่ใช่ความอ่อนแอนี่คือจุดแข็งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณความสามารถในการรู้สึกอย่างลึกซึ้งทำให้คุณสามารถสัมผัสใจที่ปิดกั้นคนอื่นสัญชาตญาณของคุณไม่ใช่ความหวาดระแวงนี่คือการนำทางของพระเจ้าความต้องการความสันโดษของคุณไม่ใช่การต่อต้านสังคมนี่คือเวลาแห่งความใกล้ชิดกับพระเจ้า ตอนนี้ฉันต้องการทำคำอธิษฐานเชิงพยากรณ์เหนือชีวิตของคุณฉันจะขอให้คุณทำซ้ำในใจแต่ละคำที่ฉันพูดเพราะคำอธิษฐานนี้จะตัดคำสาปและการเสกสรรทุกอย่างที่ถูกโยนใส่คุณจะฟื้นฟูพลังและความมั่นใจของคุณจะเปิดใช้งานจิตวิญญาณของคุณด้วยการปกป้องความโปรดปรานและชะตากรรมของพระเจ้า พระบิดาบนสวรรค์ข้าพระองค์มาต่อหน้าพระที่นั่งของพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์ข้าพระองค์เชื่อว่าพระองค์คือพระเจ้าผู้รักษาผู้ปกป้องผู้ฟื้นฟูและผู้ทำความยุติธรรมข้าพระองค์เชื่อว่าไม่มีอาวุธใดที่ตีขึ้นต่อต้านข้าพระองค์จะเจริญและลิ้นทุกลิ้นที่ลุกขึ้นต่อต้านข้าพระองค์ในการพิพากษาจะถูกกล่าวโทษ ข้าพระองค์ประกาศว่าข้าพระองค์ถูกปิดผนึกด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ข้าพระองค์ประกาศว่าข้าพระองค์ถูกรักษาโดยพระหัตถ์อันทรงพลังของพระองค์ข้าพระองค์ประกาศว่าข้าพระองค์ได้รับการปกป้องด้วยพระโลหิตของพระเยซูข้าพระองค์ประกาศว่าข้าพระองค์เข้มแข็งด้วยพระคุณของพระองค์ข้าพระองค์ประกาศว่าข้าพระองค์ได้รับการเจิมสำหรับจุดประสงค์ของพระองค์ ข้าพระองค์ตัดคำสาปทุกอย่างที่ถูกโยนใส่ข้าพระองค์ข้าพระองค์หักการเสกสรรทุกอย่างที่มุ่งเป้าไปที่ชื่อของข้าพระองค์ข้าพระองค์ยกเลิกงานทางวิญญาณทุกอย่างที่ทำต่อต้านชีวิตของข้าพระองค์ข้าพระองค์ยกเลิกคำพูดเชิงลบทุกคำที่พูดเกี่ยวกับชะตากรรมของข้าพระองค์ข้าพระองค์ถอนอิทธิพลชั่วร้ายทุกอย่างที่พยายามควบคุมข้าพระองค์ ข้าพระองค์ประกาศว่าทุกสิ่งที่ถูกส่งมาต่อต้านข้าพระองค์กำลังกลับไปหาผู้ที่ส่งมาข้าพระองค์ประกาศว่าความอยุติธรรมทุกอย่างกำลังถูกแก้ไขข้าพระองค์ประกาศว่าความเท็จทุกอย่างกำลังถูกเปิดเผยข้าพระองค์ประกาศว่าการจัดการทุกอย่างกำลังถูกเปิดเผยข้าพระองค์ประกาศว่าการทรยศทุกอย่างกำลังถูกเปิดโปง ข้าพระองค์รับการฟื้นฟูในพื้นที่ที่ข้าพระองค์ถูกโจมตีข้าพระองค์รับการเพิ่มพูนในที่ที่พวกเขาพยายามลดข้าพระองค์ข้าพระองค์รับความโปรดปรานในที่ที่พวกเขาพยายามปฏิเสธข้าพระองค์ข้าพระองค์รับประตูที่เปิดในที่ที่พวกเขาพยายามปิดข้าพระองค์ข้าพระองค์รับโอกาสในที่ที่พวกเขาพยายามจำกัดข้าพระองค์ ข้าพระองค์ประกาศว่าจิตใจของข้าพระองค์ใสและความคิดของข้าพระองค์ได้รับการปกป้องข้าพระองค์ประกาศว่าใจของข้าพระองค์ถูกป้องกันจากการจัดการข้าพระองค์ประกาศว่าจิตวิญญาณของข้าพระองค์ตื่นตัวเพื่อแยกแยะความจริงและความเท็จข้าพระองค์ประกาศว่าสัญชาตญาณของข้าพระองค์คมขาดเพื่อรับรู้เจตนา ข้าพระองค์ประกาศว่าบ้านของข้าพระองค์เป็นสถานศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับการปกป้องข้าพระองค์ประกาศว่าครอบครัวของข้าพระองค์อยู่ภายใต้การปกป้องของพระองค์ข้าพระองค์ประกาศว่าความสัมพันธ์ของข้าพระองค์กำลังถูกชำระให้บริสุทธิ์ข้าพระองค์ประกาศว่าคนแท้จริงกำลังถูกดึงดูดเข้าสู่ชีวิตของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ประกาศว่าสุขภาพของข้าพระองค์กำลังถูกฟื้นฟูข้าพระองค์ประกาศว่าพลังงานของข้าพระองค์กำลังถูกต่ออายุข้าพระองค์ประกาศว่าความแข็งแกร่งของข้าพระองค์กำลังถูกเพิ่มขึ้นข้าพระองค์ประกาศว่าความเยาว์วัยของข้าพระองค์กำลังถูกต่ออายุเหมือนนกอินทรี ข้าพระองค์ประกาศว่าอำนาจทางวิญญาณของข้าพระองค์กำลังถูกเปิดใช้งานข้าพระองค์ประกาศว่าการเจิมของข้าพระองค์กำลังถูกเทลงมาข้าพระองค์ประกาศว่าการเรียกของข้าพระองค์กำลังถูกทำให้สำเร็จข้าพระองค์ประกาศว่าจุดประสงค์ของข้าพระองค์กำลังถูกแสดงออกมา ข้าพระองค์ประกาศว่านี่คือเวลาแห่งชัยของข้าพระองค์ข้าพระองค์ประกาศว่านี่คือฤดูกาลแห่งปาฏิหาริย์ของข้าพระองค์ข้าพระองค์ประกาศว่านี่คือช่วงเวลาแห่งการพุ่งทะลุของข้าพระองค์ข้าพระองค์ประกาศว่านี่คือชั่วโมงแห่งพระสิริของข้าพระองค์ ข้าพระองค์เชื่อว่าพระองค์ควบคุมทุกสิ่งข้าพระองค์เชื่อว่าพระองค์ทำให้ทุกสิ่งร่วมมือกันเพื่อความดีของข้าพระองค์ข้าพระองค์เชื่อว่าพระองค์รักข้าพระองค์อย่างไม่มีเงื่อนไขข้าพระองค์เชื่อว่าพระองค์มีแผนแห่งสันติภาพและไม่ใช่ความชั่วร้ายสำหรับข้าพระองค์ ข้าพระองค์รับคำอธิษฐานนี้ด้วยความเชื่อข้าพระองค์เชื่อว่ามันกำลังถูกตอบตอนนี้ข้าพระองค์เชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงกำลังเกิดขึ้นในโลกวิญญาณข้าพระองค์เชื่อว่าการแสดงออกกำลังมาในโลกกายภาพ ในพระนามของพระเยซูคริสต์ อาเมน ตอนนี้ฉันต้องการให้คุณรู้ว่าคำอธิษฐานนี้ไม่ใช่แค่คำพูดนี่คือการประกาศเชิงพยากรณ์ที่กำลังเปลี่ยนความเป็นจริงทางวิญญาณของคุณในขณะนี้ทันทีเทพยดากำลังถูกส่งมาเพื่อปกป้องคุณปีศาจกำลังถูกขับออกจากที่ประทับของคุณประตูกำลังถูกเปิดในโลกวิญญาณที่จะแสดงตัวในโลกกายภาพ คุณไม่ใช่คนเดียวกันที่เป็นเมื่อคุณเริ่มดูวิดีโอนี้มีบางสิ่งเปลี่ยนไปในจิตวิญญาณของคุณมีบางสิ่งถูกเปิดใช้งานในจิตวิญญาณของคุณมีบางสิ่งถูกฟื้นฟูในจิตใจของคุณตอนนี้คุณมีความชัดเจนเกี่ยวกับว่าคุณเป็นใครและทำไมคุณถึงอยู่ที่นี่ การเดินทางของคุณในฐานะผู้ถูกเลือกจะไม่ง่ายแต่จะเป็นชัยชนะคุณจะไม่มีชีวิตธรรมดาแต่คุณจะมีชีวิตที่พิเศษคุณจะไม่ถูกเข้าใจโดยทุกคนแต่คุณจะถูกใช้โดยพระเจ้าอย่างทรงพลังคุณจะไม่ถูกยอมรับโดยทุกคนแต่คุณจะได้รับการเคารพจากคนที่สำคัญจริงๆดำเนินต่อไปอย่างมั่นคงในความเชื่อของคุณดำเนินต่อไปอย่างซื่อสัตย์ต่อการเรียกของคุณดำเนินต่อไปอย่างมั่นใจในตัวตนของคุณดำเนินต่อไปโดยได้รับการปกป้องด้วยคำอธิษฐานของคุณดำเนินต่อไปโดยได้รับการเจิมด้วยจุดประสงค์ของคุณดำเนินต่อไปโดยถูกเลือกโดยพระเจ้าของคุณ นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่แท้จริงของคุณวันที่ดีที่สุดของชีวิตคุณอยู่ข้างหน้าชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดยังคงจะมาถึงปาฏิหาริย์ที่ทรงพลังที่สุดยังคงจะเกิดขึ้นเรื่องราวของคุณกำลังถูกเขียนโดยพระเจ้าและพระองค์ไม่เคยล้มเหลว จำไว้คุณไม่ใช่คนที่พวกเขาบอกว่าคุณเป็นคุณเป็นคนที่พระเจ้าบอกว่าคุณเป็นคุณไม่ใช่สิ่งที่คุณผ่านมาคุณเป็นสิ่งที่คุณเอาชนะมาคุณไม่ได้ถูกกำหนดโดยอดีตของคุณคุณถูกกำหนดให้มีชะตากรรมสำหรับอนาคตของคุณ หากข้อความนี้สัมผัสใจของคุณอย่าเก็บไว้กับตัวคุณคนเดียวแบ่งปันกับคนที่ต้องการค้นพบว่าพวกเขาถูกเลือกด้วยและสำหรับผู้ที่ต้องการเจาะลึกในการเดินทางแห่งการค้นพบตัวเองทางวิญญาณนี้ชมรมสมาชิกของเรามีเนื้อหาเฉพาะที่จะเร่งการเปลี่ยนแปลงของคุณคุณค่าของการมีส่วนร่วมของคุณในฐานะสมาชิกยังช่วยให้เราสามารถสร้างเนื้อหาฟรีที่มีคุณภาพสำหรับทุกคนต่อไปทำภารกิจของเราในการยกระดับจิตสำนึกรวมนี่เป็นวิธีการสนับสนุนงานนี้ในขณะที่เจาะลึกการเดินทางของคุณเองลิงก์อยู่ในรายละเอียดและในความคิดเห็นแรกที่ปักหมุดไว้ คุณถูกเรียกมาเพื่อสิ่งยิ่งใหญ่คุณได้รับการเจิมเพื่อส่งผลกระทบต่อชีวิตคุณถูกเลือกเพื่อสร้างความแตกต่างอย่าลืมสิ่งนี้อย่าสงสัยในสิ่งนี้อย่ายอมแพ้ในสิ่งนี้พระเจ้าอยู่กับคุณและหากพระเจ้าอยู่กับคุณใครจะต่อต้านคุณได้ ตอนนี้ที่คุณเข้าใจตัวตนที่แท้จริงของคุณแล้วคุณต้องรู้วิธีปฏิบัติในนั้นการเป็นผู้ถูกเลือกไม่ใช่แค่พรพระเจ้าแต่เป็นความรับผิดชอบคุณแบกแสงสว่างที่สามารถส่องทางให้คนที่หลงทางในความมืดคุณมีการเจิมที่สามารถหักแอกที่ผูกมัดวิญญาณมาเป็นปีคุณเข้าถึงระดับอำนาจทางวิญญาณที่สามารถเปลี่ยนบรรยากาศได้เพียงด้วยการปรากฏตัวของคุณ แต่ด้วยอำนาจที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่คุณไม่สามารถใช้ชีวิตแบบไหนก็ได้อีกต่อไปคุณไม่สามารถพูดอะไรก็ได้อีกต่อไปคุณไม่สามารถมีความสัมพันธ์กับใครก็ได้อีกต่อไปคุณไม่สามารถไปที่ไหนก็ได้อีกต่อไปทุกสิ่งในชีวิตของคุณตอนนี้มีผลกระทบทางวิญญาณที่ใหญ่กว่า คำพูดของคุณตอนนี้มีน้ำหนักแห่งการพยากรณ์เมื่อคุณอวยพรมันเกิดขึ้นเมื่อคุณอธิษฐานมันถูกได้ยินเมื่อคุณประกาศมันแสดงตัวนี่คือเหตุผลที่คุณต้องระวังสิ่งที่ออกมาจากปากของคุณอย่าพูดเกี่ยวกับความขาดแคลนพูดเกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์อย่าประกาศคำสาปประกาศพรพระเจ้าอย่าพยากรณ์ความล้มเหลวพยากรณ์ชัยชนะ ความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้ต้องเป็นกลยุทธ์ไม่ใช่ทุกคนที่ต้องการเข้าใกล้คุณจะพร้อมสำหรับระดับทางวิญญาณที่คุณปฏิบัติบางคนจะดูดพลังงานของคุณคนอื่นจะพยายามใช้คุณเพื่อจุดประสงค์ของพวกเขาเองบางคนจะพยายามจัดการคุณด้วยดราม่าและความต้องการทางอารมณ์ที่คงเส้นคงวา คุณต้องเรียนรู้ที่จะแยกแยะระหว่างคนที่มาเพื่อบวกกับคนที่มาเพื่อลบระหว่างคนที่สนใจการเติบโตของคุณอย่างแท้จริงกับคนที่เพียงต้องการได้ประโยชน์จากการเจิมของคุณระหว่างคนที่หาคุณเพื่อเรียนรู้กับคนที่หาคุณเพื่อใช้ประโยชน์ บ้านของคุณตอนนี้เป็นสถานศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องได้รับการปกป้องอย่าให้ใครก็ได้เข้ามาในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของคุณอย่าให้สิ่งของที่มีพลังงานลบอยู่ในสภาพแวดล้อมของคุณอย่ายอมรับของขวัญจากคนที่คุณรู้ว่ามีเจตนาที่น่าสงสัยอย่าให้การสนทนาที่เป็นลบปนเปื้อนบรรยากาศที่คุณสร้างด้วยการอธิษฐานและการสรรเสริญ การเงินของคุณตอนนี้อยู่ภายใต้ความคุ้มครองใหม่พระเจ้ากำลังเตรียมคุณให้จัดการทรัพยากรที่เกินความต้องการส่วนตัวของคุณคุณจะได้รับเพื่อให้ได้คุณจะเจริญรุ่งเรืองเพื่อสามารถช่วยเหลือคุณจะทวีคูณเพื่อสามารถลงทุนในอาณาจักรของพระเจ้า แต่คุณต้องพร้อมสำหรับความรับผิดชอบนี้คุณต้องเรียนรู้ที่จะเป็นผู้บริหารที่ดีคุณต้องพัฒนาภูมิปัญญาทางการเงินคุณต้องเข้าใจว่าทุกสิ่งที่คุณได้รับคือเพื่อใช้เพื่อพระสิริของพระเจ้าและความดีของผู้คน ครอบครัวของคุณตอนนี้อยู่ภายใต้การปกป้องพิเศษลูกๆของคุณจะเติบโตด้วยความคุ้มครองทางวิญญาณที่แตกต่างคู่สมรสของคุณจะเข้มแข็งขึ้นด้วยการเจิมของคุณพ่อแม่ของคุณจะได้รับเกียรติด้วยความซื่อสัตย์ของคุณพี่น้องของคุณจะได้รับพรด้วยการเชื่อฟังของคุณ แต่คุณยังต้องเป็นแบบอย่างให้พวกเขาคุณต้องแสดงให้เห็นว่าการใช้ชีวิตที่ถวายตัวหมายความว่าอย่างไรคุณต้องแสดงให้เห็นว่าการมีความซื่อสัตย์หมายความว่าอย่างไรคุณต้องสอนด้วยการเป็นแบบอย่างว่าการยำเกรงพระเจ้าและรักผู้คนหมายความว่าอย่างไร สุขภาพของคุณตอนนี้อยู่ภายใต้การดูแลของพระเจ้าร่างกายของคุณเป็นพระวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์และพระวิหารต้องได้รับการดูแลอย่างดีคุณต้องกินดีขึ้นนอนดีขึ้นออกกำลังกายดีขึ้นไม่ใช่เพราะความไร้สาระแต่เพราะความรับผิดชอบคุณต้องแข็งแรงเพื่อทำตามทุกสิ่งที่พระเจ้าได้เตรียมไว้สำหรับคุณ จิตใจของคุณตอนนี้กำลังถูกต่ออายุอย่างต่อเนื่องคุณไม่สามารถหล่อเลี้ยงความคิดที่เล็กใจแคบหรือจำกัดอีกต่อไปคุณต้องคิดใหญ่ฝันใหญ่เชื่อใหญ่คุณต้องขยายวิสัยทัศน์ของคุณเกินกว่าสถานการณ์ปัจจุบันของคุณ คุณต้องศึกษาเพิ่มขึ้นเรียนรู้เพิ่มขึ้นเติบโตเพิ่มขึ้นไม่ใช่เพื่อสร้างความประทับใจให้ใครแต่เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับโอกาสที่พระเจ้าจะวางไว้ต่อหน้าคุณความรู้คือพลังและคุณต้องถูกเตรียมพร้อมด้วยความรู้ที่จำเป็นเพื่อปฏิบัติในมิติใหม่ของคุณ กำหนดการของคุณตอนนี้ต้องเลือกมากขึ้นคุณไม่สามารถตอบตกลงกับทุกสิ่งอีกต่อไปคุณไม่สามารถอยู่ให้ใครก็ได้ตลอดเวลาอีกต่อไปคุณต้องเรียนรู้ที่จะให้ค่ากับเวลาของคุณและปกป้องพลังงานของคุณสำหรับสิ่งที่สำคัญจริงๆคุณต้องมีช่วงเวลาสันโดษเพื่อฟังเสียงของพระเจ้าคุณต้องมีเวลาศึกษาและเตรียมตัวคุณต้องมีพื้นที่พักผ่อนและฟื้นฟูคุณต้องมีช่วงเวลาอดอาหารและอธิษฐานเพื่อรักษาการเชื่อมต่อกับแหล่งที่มาของคุณ รูปลักษณ์ของคุณตอนนี้ก็สำคัญเช่นกันไม่ใช่เพราะความผิวเผินแต่เพราะการเป็นตัวแทนคุณเป็นตัวแทนอาณาจักรของพระเจ้าทุกที่ที่คุณไปคุณแบกภาพลักษณ์ที่สามารถดึงดูดหรือผลักไสผู้คนคุณต้องแต่งตัวด้วยศักดิ์ศรีพูดด้วยความงดงามเดินด้วยท่าทาง นี่ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องสมบูรณ์แบบแต่หมายความว่าคุณต้องตระหนักถึงผลกระทบที่คุณสร้างผู้คนกำลังสังเกตคุณบางคนเพื่อวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นเพื่อเรียนรู้บางคนเพื่อหาความผิดพลาดคนอื่นเพื่อหาความหวัง ตอนนี้คุณมีการรับใช้แม้ว่าคุณจะยังไม่รู้สึกตัวอย่างสมบูรณ์ผู้ถูกเลือกทุกคนมีการรับใช้อาจเป็นในครอบครัวที่ทำงานในคริสตจักรในชุมชนอาจผ่านคำพูดการกระทำการเป็นแบบอย่างหรือการปรากฏตัวแต่คุณมีบางสิ่งเฉพาะที่พระเจ้าต้องการทำผ่านคุณ การรับใช้ของคุณอาจเป็นการปลอบโยนผู้ทุกข์ใจเสริมกำลังผู้อ่อนแอแนะนำผู้หลงทางปลดปล่อยผู้ถูกจับอาจผ่านการสอนการเทศนาดนตรีศิลปะธุรกิจการแพทย์การศึกษาไม่สำคัญว่ารูปแบบสำคัญที่การเจิม คุณต้องค้นพบว่าการรับใช้ของคุณคืออะไรและเริ่มปฏิบัติมันอย่างมีสติอย่ารอการเรียกอย่างเป็นทางการเวทีใหญ่การยอมรับจากสาธารณะเริ่มจากที่คุณอยู่ด้วยสิ่งที่คุณมีสำหรับคนที่อยู่รอบคุณ คำยืนยันของคุณตอนนี้เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังเรื่องราวการเอาชนะของคุณสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้คนที่กำลังผ่านสถานการณ์คล้ายกันชัยชนะของคุณสามารถให้ความหวังกับคนที่ท้อแท้ความเชื่อของคุณสามารถเสริมกำลังคนที่กำลังโลเล อย่าอับอายในสิ่งที่คุณผ่านมาอย่าซ่อนการต่อสู้ของคุณอย่าลดความสำคัญของชัยชนะของคุณพระเจ้าอนุญาตให้คุณผ่านทุกสิ่งนี้เพื่อให้คุณสามารถช่วยคนอื่นที่กำลังผ่านสิ่งเดียวกัน ชีวิตของคุณตอนนี้เป็นหนังสือเปิดที่ใครก็อ่านได้ตรวจสอบให้แน่ใจว่าเป็นหนังสือที่คุ้มค่าที่จะอ่านตรวจสอบให้แน่ใจว่าเป็นเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจที่สร้างสรรค์ที่เปลี่ยนแปลง คุณกำลังเข้าสู่ยุคใหม่ของชีวิตยุคที่คุณจะไม่ซ่อนตัวลดตัวลงหรือยอมรับอีกต่อไปยุคที่คุณจะส่องแสงด้วยความเข้มทั้งหมดที่พระเจ้าใส่ในตัวคุณยุคที่คุณจะส่งผลกระทบต่อชีวิตเปลี่ยนบรรยากาศและสร้างความแตกต่างในโลก การเปลี่ยนผ่านนี้อาจน่ากลัวแต่จำเป็นคุณไม่สามารถใช้ชีวิตเล็กๆในขณะที่รู้ว่าคุณถูกสร้างมาเพื่อความยิ่งใหญ่คุณไม่สามารถพอใจกับความธรรมดาในขณะที่รู้ว่าคุณมีศักยภาพสำหรับความเป็นเลิศคุณไม่สามารถยอมรับความพ่ายแพ้ในขณะที่รู้ว่าคุณถูกกำหนดให้ชัยชนะ คนที่รู้จักคุณมาก่อนอาจรู้สึกแปลกกับเวอร์ชั่นใหม่ของคุณบางคนอาจพยายามโน้มน้าวให้คุณกลับไปเป็นคนเดิมแต่คุณไม่สามารถถอยหลังคุณไม่สามารถลืมสิ่งที่คุณเรียนรู้คุณไม่สามารถไม่เห็นสิ่งที่คุณเห็น ตอนนี้คุณรู้ว่าคุณเป็นใครตอนนี้คุณเข้าใจว่าทำไมคุณถึงอยู่ที่นี่ตอนนี้คุณมีความชัดเจนเกี่ยวกับที่คุณกำลังไปไม่มีอะไรและไม่มีใครสามารถเอาสิ่งนี้ไปจากคุณไม่มีอะไรและไม่มีใครสามารถลบการเปิดเผยนี้จากใจคุณ รักษาตัวให้มั่นคงในตัวตนใหม่ของคุณรักษาตัวให้ซื่อสัตย์ต่อการเรียกใหม่ของคุณรักษาตัวให้มั่นใจในอำนาจใหม่ของคุณรักษาตัวให้ได้รับการปกป้องด้วยความคุ้มครองใหม่ของคุณรักษาตัวให้ได้รับการเจิมด้วยจุดประสงค์ใหม่ของคุณ จนกว่าจะถึงวิดีโอหน้าดำเนินต่อไปในการเป็นแสงสว่างที่คุณถูกสร้างมาเพื่อเป็นดำเนินต่อไปในการเป็นเกลือที่รักษาและเปลี่ยนแปลงดำเนินต่อไปในการเป็นผู้ถูกเลือกที่คุณเป็นเสมอมาแม้เมื่อคุณไม่รู้เวลาของคุณมาถึงแล้วเวลาของคุณคือตอนนี้ชัยชนะของคุณแน่นอน ขอให้พระเจ้าอวยพรคุณอย่างอุดมสมบูรณ์และขอให้คุณไม่ลืมว่าคุณเป็นใครจริงๆถูกเลือกได้รับการเจิมได้รับการปกป้องและกำหนดให้ยิ่งใหญ่ อาเมน